เออครับผม
เรื่องเลย เข้าเรื่องเลย
เข้าเรื่องเลยครับผม
หลายคนเป็นห่วงเออ
อืม ไม่ต้องเป็นห่วงผมหรอกครับเออใช่เป็นเรื่องปกตินะครับผม
มันมันเกิดอะไรขึ้นนะมันน้อยใจหรือ
ใช่ มันไม่เกิดอะไรขึ้นพี่ผมอ่ะ <laughs> ผมไม่อยากพูดเรื่องนี้ผมแม่งโดนด่าตลอดผมอยากพูดคำว่า ผมก็พอสูงอายุแล้วกันผมไม่ใช้คำว่าโตแล้วผมก็พอที่จะแบบว่าแยกแยะออกว่าอะไรควรไม่ควรนะครับแต่ว่าผมต้องพูดสั้นๆก่อนก่อนที่ผมจะตลกเนี่ยผมจะพูดสั้นๆก่อนว่า อืมตัวผมอ่ะก็มีบางบางสิ่งบางอย่างที่ผมมีคำถามที่ผมก็อยากรู้ผมไม่ใช่งองแงงขั้นที่ว่าแบบอยู่ดีแบบเฮ้ย ใครไม่ตอบคือคนรู้จักผมอะผมเป็นผู้ใหญ่พอในการทำงานหรืออะไรเบื้องหลังเนี่ยนะครับผมแต่ผมก็มีบางคำถามที่ผมอยากรู้ แล้วก็มีบางคนใกล้ตัวเขาที่ผมก็อยากมีโอกาสเจอบ้างเหมือนที่ผมพาทุกๆสิ่งที่ได้เจอนั่นแหละครับไม่เป็นไรก็เอาเป็นว่านั่นแหละมาก็ผมทำอะไรลงไปไม่รู้นะครับก็ขอโทษแล้วกันถ้ามันไม่พอใจใครนะครับก็มาเรามาตลกกันต่ออืม
แล้วมันเคลียร์กันหรือยัง
ยังยังสำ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 หรับผมผมผมยังก็ยังไม่ได้อืมเนี่ยพอพูดปุ๊บเดี๋ยวก็นู่นนี่แต่ผมเป็นคนผมเป็นคนไม่ชอบโกหกนะครับก็คือว่าถ้าผมก็ยังไม่ได้คำตอบอะไรที่มันหลายอย่างหรือว่าก็เดี๋ยวว่าผมอ่ะสักวันเราก็คงได้มีโอกาสเจอใครใกล้ๆตัวเขาบ้างเหมือนที่เราอยากเจอเงี้ยเนาะก็คงจะเป็นอะไรที่ดีน่ารักก็ยังย้ำว่าก็เป็นคนที่น่ารักมากๆครับผมใช่
ยังไม่ได้คำตอบ
มันกลายเป็นแฟนคลับสองฝั่งสองฝ่าย
อืมจริงๆแฟนคลับเนี่ยมีมีหลายฝ่ายมากอยู่แล้วตั้งแต่ผมพาเขาเข้ามาแล้วก็ได้ได้ได้คุยกันได้ได้สอนได้อะไรให้แบบว่าแต่ละอย่างให้เขามีความน่ารักความอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ระหว่างทางมันก็เจอแฟนคลับที่แตกแยกกันบ้างอะไรเงี้ยจริงๆตัวผมก็เป็นคนที่อดทนมากสุดๆนะครับในในหลายๆอย่างเพราะว่าผมเนี่ยถ้าใครติดตามเนี่ยคนที่ไม่ได้เข้ามาใหม่เนี่ยคุณจะทราบเลยว่ามีดราม่าอะไรบ้างและทุกครั้งเนี่ยผมจะเป็นคนที่กระโดดลงไปรับจริงๆนะผมกระโดดลงไปรับทั้งที่ผมรู้ว่าผมจะต้องโดนด่าอีกอาทิตย์นึงจะต้องโดนด่าอีกเดือนนึงทั้งที่เรื่องเรื่องนั้นผมไม่ได้สร้างอะไรมาเลยแล้วผมก็ทุ่มเทหลายๆอย่างมากมันก็เลยว่าอ่ะไม่เป็นไรวันนี้ผมก็คงไม่ได้อดทนมากพอเหมือนที่ผมพูดหรือว่าไม่ได้เก่งไม่ได้แบบรับผิดชอบคำพูดของผมได้มากพอแต่บางเรื่องเนี่ยผมก็ต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่พวกคุณอยากรู้เองนี่ใช่ป่ะผมบางทีผมเงียบหลายอย่างมากแต่พวกคุณเป็นคนที่มาจี้ผมเองเป็นคนที่อยากรู้พอผมพูดอะไรผมก็ผิดพอผมเงียบไม่พูดผมก็ผิดแล้วก็ต้องอยู่แบบเงียบๆอะไรไปผมเลยรู้สึกว่า เราเริ่มต้นด้วยให้ทุกคนมาเห็นแล้วเราก็ย้ำตลอดนะครับว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรามาจีบให้พวกคุณดูพวกคุณก็มาเห็นพร้อมกันสิตอนที่เราคุยกันไม่รู้เรื่องบ้างพวกคุณก็มาเห็นพร้อมกันสิตอนที่พวกคุณอยากเห็นน่ะพวกคุณก็มาเห็นพร้อมกันสิวันที่ว่าเรามีปัญหากันบ้างเราคุยกันไม่รู้เรื่องบ้างเพราะพวกคุณอยากเห็นไม่ใช่หรออันนี้คือสิ่งที่ผมทำมาแล้วก็ ผมก็ต้องยอมรับด้วยในความผิดพลาดของผมหลายๆอย่างพวกคุณก็ต้องยอมรับด้วยเพราะว่าพวกคุณเป็นคนกดดันให้ผมออกมาพูดในบางสิ่งบางอย่างและลองทบทวนคำพูดของผมบางทีผมก็ ผมก็ไม่รู้ว่าผมพูดอะไรผิดไหมแต่ว่าผมข้อเสียของผมก็คือผมเป็นคนชอบพูดจริงนั่นแหละใช่
แล้วหนูสบายใจขึ้นยังเนี่ย
ก็ สบายใจขึ้นไหมสบายผมก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับผมจะสบายใจไม่สบายใจก็ไม่เป็นไรครับผมก็
จริง
ในสิ่งที่เรายังไม่ได้คำต อบจากกามินนะคะมันมันทำให้เรามันรบกวนจิตใจเรายังไงบ้างหรือมันค้างคาใจเรายังไงบ้างคะบาง
อืมผมว่าเนี่ยมัน อืมค้างคาหลายๆเรื่องมันก็มีอยู่แล้วแหละเหมือนบางทีเราก็อยากรู้จักอะไรให้มากขึ้นอยากรู้จักครอบครัวเขาได้อยากเห็นได้อยากอะไรเงี้ยถ้ามันมีโอกาสมันก็จะดีมากๆเลยนะครับเหมือนที่ผมได้ได้ทำอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรผมคิดว่าถ้าถ้าทุกคนยังมีความสุขนะครับผมก็ยังย้ำคำเดิมเวลาผมเห็นทุกคนมีความสุขผมก็มีความสุขด้วยนะครับถึงว่ามันจะมีเรื่องเคร่งเครียดอะไรเข้ามาในในในบ้างในชีวิตบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ยังจบด้วยว่าถ้าทุกคนมีความสุขผมก็จะทำแล้วก็อยู่ตรงนี้เรื่อยๆครับผม
ในบางเรื่อง
มันจะมีโอกาสที่แน็กจะบินไปไหม
น่ารัก โอกาสที่บินไปผมต้องบอกว่าเรื่องนึงนะครับที่พวกคุณควรอ่าที่เพื่อนๆควรควรทราบไว้เลยคือว่าคนที่ติดตามอะเนาะบางคนน่ะบางคำตอบเนี่ยผมบอกไปแล้วนะครับผมพูดไปแล้วว่าถ้าผมทำไมผมจะไม่อยากไปผมพูดกับทุกคนตั้งแต่แรกแล้วว่าผมมาขอไปตั้งแต่ตั้งแต่แรกๆแล้วผมอยากไปมากนะครับผมอยากไปหาเขานั่นแหละตอนแรกก็คืออยากไปหลายรอบมากนะครับแต่ว่าในเมื่อคนคนนึงเขาไม่ได้สะดวกให้เราไปแล้วพวกคุณน่ะอย่าอย่าทำให้เขาต้องมาตอบคำถามหรืออย่าอย่าทำให้พวกเขาต้องต้องมาตอบตามใจพวกคุณเพราะความกดดันของพวกคุณมันสุดท้ายเนี่ยมันก็เหมือนคำเดิมที่ผมอาจจะผิดพลาดหน่อยนะครับตรงที่ผมพูดว่าจริงๆให้ทุกอย่างมันมันพร้อมแล้วก็ให้มันเป็นไปตามนั้นถ้าเขาอยากให้ผมไปทำไมผมจะไม่อยากไปใช่ไหมถ้าผมมีโอกาสได้ไปด้วยความเต็มใจโดยที่ตั้งแต่แรกโดยที่ไม่ใช่โดนเพื่อนๆกดดันแล้วค่อยมาให้ไปและที่สำคัญสุดทุกคนก็ได้ยินอยู่ว่าเขาต้องกลับไปทำงานงานอะไรพวกคุณรู้หรือเปล่าผมก็ยังไม่ไม่ได้มีโอกาสทราบเลยไม่ได้ทราบผมก็ถามต่อหน้าพวกคุณน่ะผมก็ยังไม่มีโอกาสได้ทราบเลยนะครับว่าเขากลับไปทำงานอะไรบ้างมีงานอะไรของเขาบ้างแต่ให้ผมเดาๆหลายๆอย่างผมก็มีเดาเดาไว้อยู่บ้างนะครับแต่ว่ามันก็ผมไม่ทราบว่าเรื่องเอ่อวัฒนธรรมหรืออะไรหรือเปล่าที่ว่ามันอาจจะต่างกันเราก็พยายามไม่อยากเซาซีหลายคนบอกทำไมผมไม่โทรไม่ทักผมทักแล้วโทรแล้วแต่ว่ามันก็นี่แหละผมว่าสุดท้ายก็เนี่ยพอผมพูดไปเดี๋ยวก็มีคนไปโจมตีไปว่าอะไรกันอีกแต่ก็อย่างน้อยก็เรื่องนึงก็สำหรับผมแล้วกันมันชีวิตผมจะเป็นยังไงไม่เป็นไรอย่างน้อยผมก็พยายามจะพูดความจริงให้มันได้มากที่สุดนะครับผมเรื่องอะไรที่มันบอกไม่ได้ผมก็ไม่บอกแล้วก็จะอดทนรับรับผิดชอบในคำพูดของผมเหมือนวันนี้ที่ผมนั่งอ่านมาทั้งคืนนะครับสิ่งที่ผมทำให้ผมได้ได้ตั้งหลักแล้วก็รู้สึกว่าอ้าววันนี้ผมออกมาอ่ะผมขอโทษอีกทีนึงก็ได้เพราะผมลืมตัวไปนะครับผมผมมาอ่านคอมเมนต์แล้วเจอเจอทางแฟนคลับเขาเขาได้เตือนผมมากที่สุดนะครับผมเจอเป็นพันคอมเมนต์นะครับที่ว่าพูดมาแล้วผมก็รู้สึกว่าเออมันจริงมันจริงมันจริงแล้วผมก็มันจริง
เขาพูดว่าอะไรแน็ก
ผมไม่ได้มีสถานะอะไรกับเขาผมไม่ได้มีสถานะอะไรกับเขานะครับผมเขายังไม่ได้ให้สถานะชาลีนี่คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปคิดนู่นคิดนี่หรือคำถามอะไรมากไปโอเคอันนี้ผมพอผมผมเข้าใจแล้ว
ก็คือ สิ่งที่เตือนสติเรา
ใช่ใช่เตือนสติผมก็คือผมขอบขอบคุณจริงๆที่ที่เตือนสติผมก็คือวันนี้ผมทราบแล้วว่าเออตัวผมยังไม่ได้มีสถานะหรือหรืออะไรกับเขาซึ่งผมก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะแบบว่าทราบอะไรหลายๆอย่างก็ต้องขอโทษอันนี้ด้วยจริงๆครับผมขอโทษด้วย
แต่คำนี้ทำให้เจ็บจี๊ดบ้างไหมอ่ะ
ไม่ไม่เจ็บจี๊ดผมเจอคำเจ็บจี๊ดกว่านี้มามากมายนะครับผมตลอดที่ผ่านมานะครับแต่ก็เอาเป็นว่าก็เชื่อใจผมเรื่องนึงว่าที่ผมทำทุกอย่างเนี่ยผมทำด้วยด้วยด้วยใจผมจริงๆแล้วผมมันไม่ใช่เรื่องง่ายไอ้สิ่งที่พวกคุณเห็นน่ะแล้วคุณบอกว่าไม่ต้องติดตามผมแล้วผมไม่เครียดเลยนะแต่ผมจะบอกให้ว่าสิ่งที่คุณติดตามมันก็คือมาจากตัวผม หรือว่าสิ่งที่พวกคุณเห็นเขาน่ารักน่ารักในรสนิยมที่คนไทยชอบอ่ะมันก็มาจากตัวผมนั่นแหละในสิ่งที่ผมปรับในสิ่งที่ผมสอนเขาหลายคนคงรู้ตั้งแต่ตอนแรกว่ามีเหตุการณ์อะไรบ้างที่เขาอาจทำให้พวกคุณเกลียดก็ได้หรือหยุดไปแล้วแต่เนี่ยคือคนที่ปรับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างคอยสอนว่าพวกคุณชอบอะไรคอยสอนพวกพวกคุณที่เพิ่งชอบเขาเนี่ยพวกคุณไม่รู้หรอกว่าทุกอย่างมันเนี่ยทวงบุญคุณอีกแล้วผม <laughs> ไม่เป็นไรก็คือว่า
มันผ่านการหล่อหลอมกันมา
มันเป็นสิ่งที่ว่าเราแนะนำครับผมก็ไม่ได้ผิดด้วยเพราะว่ามันคือคนที่ผมรักแล้วก็คือคนที่ผมอยากให้เขามีคนรักผมไม่ผิดที่ผมจะจะสอนและระหว่างทางผมบอกเพื่อนๆตลอดว่าให้ใช้สติในการดูอะไรที่มันจริงอะไรที่มันไม่จริงก็เราก็แยกแยะไปด้วยกันนะครับแต่ไม่เป็นไรตลอดมาผมก็มีความสุขมากแล้วผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าตอนนี้มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยจะปรับความคุยหรือผมจะได้คำตอบไม่ได้อะไรก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องที่ว่าเดี๋ยวมันเกิดขึ้นนะครับผมใช่
ผ่านการแนะน
แล้วส่วนตัวแน็กแน็กรู้สึกว่ามันพอจะไปต่อได้ไหม
ผมบอกให้เลยเรื่องความรักไม่มีใครเดาอะไรได้นะครับผมผมแคร์ทุกคนแล้วก็แคร์ตัวเขาแคร์ทุกอย่างแล้วก็ต้องผมผมไม่อยากพูดนะตอนนี้ว่าอะไรจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าในความรักเพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่าเกิดมาเนี่ยคนใกล้ตัวพอมีปัญหาสุดท้ายก็อาจจะดีกันก็ได้หรืออาจจะเข้าใจหรืออาจจะไม่เข้าใจหรืออาจจะจบความรักนี้ลงไปก็ได้มันเป็นไปได้หมดครับผม
ำดราม่ามันมาตลอดเลยอ่ะเราเหนื่อยไหมคะเราเหนื่อยไหมอ่ะตั้งแต่รับมือมา
มีมาตลอดมีมาตลอด เหนื่อย เหนื่อยไหมนะครับผมตอบแบบผมนะครับแม่งโคตรเหนื่อยเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นความรักของคนสองคนเป็นงานพูดของคนสองคนผมเนี่ยพยายามอดทนไม่พูดไม่อะไรในเรื่องในเรื่องอะไรมาหลายอย่างแต่สุดท้ายเป็นพวกคุณที่กดดันผมมาพิมพ์ผมจนลามไปห้องคนอื่นเพื่อนผมก็ไปพิมพ์ว่าแบบว่าให้ผมไปโน่นไปนี่ผมเลยรู้สึกว่าบางทีผมก็มีบางสิ่งที่เหมือนตอนหลังที่ผมพยายามออกมาพูดกับเพื่อนๆทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่ว่าผมจะพยายามปรับให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นชีวิตไลฟ์ที่จริงมากขึ้นเป็นการใช้ชีวิตจริงที่พวกคุณจะได้เห็นมากขึ้นไม่แสดงอะไรมากเกินไปไม่เล่นอะไรที่มันหวือหวามากเกินไปแล้วก็อยู่ในกรอบแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งวันนี้ผมได้เห็นแบบ <tsk> มันเป็นสิ่งที่เตือนผมอ่ะก็คือผมมีแฟนคลับเป็นเด็กๆใครจะมายุให้ผมมาหอมในจูบในกล้องเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยได้เห็นพวกนั้นหรอกเพราะว่าผมมาตั้งตั้งสติว่าเฮ้ยเราก็ต้องยังไงก็ต้องเป็นเป็นยังพอเป็นตัวอย่างให้คนได้บ้างอะไรเงี้ยก็คงเป็นอะไรที่ดีนะครับผม
ฟังฟังทั้งหมดขอย้อนกลับไปอันแรกเหมือนเหมือนแน็กงอนนะ
เหมือนน้อยใจ
มันน้อยใจ
น้อยใจไหมคะ
เรื่อง ผมไม่ใช่คนงอนคนที่ถ้าใครรู้นะครับคนทำงานแบบผมได้อยู่มาได้แบบนี้แล้วคุณพวกคุณด่าผมว่า นู่นนี่อ๋อเด็ก ผมบอกเลยเด็กคนไหนก็พาเข้ามาถึงจุดนี้ไม่ได้หรอก
อีกอีกอีกอย่าง
ก็ยืนยันว่าเราอยากพูดความจริงเนาะ
ผมก็ยืนยันว่าหลายๆอย่างก็พูดความจริงคือต้องบอกก่อนว่าจุดประเด็นเมื่อวานที่มันเป็นเรื่องรุนแรงที่สุดคือ คือต้องลองคิดกับการถ้าเป็นตัวเขาพูดบ้างหรืออะไรเงี้ยผมก็โดนถล่มมาตลอดอะไรผิดไม่ผิดผมยังพูดว่าผมโดดรับมาตลอดนะครับมันเป็นคำถามที่พวกคุณอยากรู้เองเพราะว่าเหมือนว่าเราเราเราไม่ได้คุยกันนะนะแล้วผมก็พยายามพิมพ์ถามนู่นนี่อะไรเงี้ยแล้วก็มีคนมาจี้ในไลฟ์ผมมาว่าแบบว่าสาวรออยู่สาวรออยู่เขารออยู่เขารออยู่มันเยอะมากมันคอมเมนต์เยอะมากจนมันกระโดดไปห้องอื่นว่าแบบเฮ้ยไปคุยกับห้องฝรั่งที่ว่าเขาเนี่ยเขาบอกว่ารออยู่จนผมก็เลยบอกว่า รอผมหน่อยสิผมรอมาข้ามวันข้ามวันมันก็คือข้ามวันจริงๆนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เวลา สองสาม ชั่วโมงมันผมเป็นคำถามที่เราคุยกันแล้วผมก็อยากทราบคำตอบเหมือนกันอะไรเงี้ยผมก็รอตั้งแต่ สองทุ่มจนมันข้ามมา สามสี่ ทุ่มอีกวันสำหรับผมมันก็เรียกว่าข้ามคืนได้อะนะใช่ไหมเพราะผมก็รอแล้วมันก็เป็นการอ่านแล้วก็อ่ะแต่เราไม่เป็นไรเราชินแล้วแล้วก็ขอโทษด้วย
จริงๆเราเราเรารู้สึกไงบ้างที่เขาอ่านไลน์เราแต่เขาไม่ตอบแชทเรา
ไม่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 
มันไปไลฟ์บอกว่าคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ใช่คน อ่านไม่อ่านแล้วผมมางงงหรือแบบว่าเฮ้ยใครไม่ตอบข้ามวันมันเป็นเรื่องที่หลายคู่ก็ต้องเจอแต่ไม่ใช่แต่ผมผมย้ำไปแล้วแต่พวกคุณไม่ฟังอย่างผมบอกว่ามันมีคำถามบางคำถามมันมีสิ่งบางอย่างที่ผมก็อยากรู้อยากเจออยากได้คำตอบบ้างเพราะเราบางทีเราก็หลงตัวเองนะครับจนรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เป็นคนหนึ่งที่เหมือนจะผูกพันกับเขาเราก็เลยอยากรู้เรื่องส่วนตัวนิดนึงบ้างก็เหมือนที่ว่าถ้าฝั่งน้นถามอะไรเรา
เหมือนเราชอบใครอย่างนี้หรือเปล่ามันก็เลยเป็นธรรมดา
มันมันเหมือนเรา มันเหมือนแบบเราก็ให้เขารับรู้ชีวิตเราอะคือว่าแต่เราอะ
หมดทุกอย่างผมไม่ว่าจะเป็นงานทุกอย่างผมผมบอกทุกอย่าง
แต่เรากลับไม่รู้อะไรของเรา
ไม่ไม่ไม่อย่าอย่าพูดงั้นละกันเพราะเดี๋ยวมันก็โยงอะไรอีกแต่คือว่าพวกคุณถามผมผมก็ตอบพวกคุณเพื่อนเพื่อนถามผมก็ตอบนักข่าวถามผมก็ตอบมันก็เหมือนชีวิตเราเราให้เขาได้เจอทั้งหมดได้ทั้งหมดแล้วเราก็พยายามดูแลดีที่สุดแล้วก็ไม่ว่าเรื่องอะไรนะจะเป็นเรื่องงงเรื่องงานจะทำอะไรสอนที่เราบอกหมดเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากให้หลายคนได้สบายใจอะไรเงี้ยมัน
อีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างไอ้นี่เหมือนกันถึงขั้นบอกว่าเอ๊ะการวงการละครอะไรเงี้ยเราได้เห็นคอมเมนต์นี้ไหมคะ
ผมจะบอกให้การละครเนี่ยพวกคุณเป็นคนเริ่มมาเองก่อนนะแล้วผมก็มาพูดตามพวกคุณคือต้องบอกก่อนว่าไอ้คำว่า
อย่าเพิ่งวิ่งนะ
อย่าเพิ่งวิ่งนะพวกพี่วิ่งตามนะพวกพี่วิ่งตามนะ
เฮ้ยไอ้คำว่าการละครเนี่ยนึกดีๆใครเป็นคนพูดก่อนคนที่รักพวกนั้นแหละคนที่ว่าพิมพ์กันก่อนว่าคำมันน่ารักว่าเฮ้ยเพราะว่าเวลาเขาเล่นตกจงตกใจแล้วพวกคุณพิมพ์ส่วนผมมันจะย้ำตลอดว่าเฮ้ย ตอนแรกอ่ะผมบอกว่ามันมันต่างกันนะก็ดูเวลาที่เขา พี เค ที่เราอยู่ด้วยกันหรือว่าตอนที่เราสัมภาษณ์รายการหรือว่าเบื้องหลังเราสองคนอาจจะเป็นอีกคนก็ได้อะไรเงี้ยครับผมก็เลยบอกว่าแล้วผมก็เอาคำของเพื่อนมาใช้บวกกับบวกกับว่าผมก็บอกผมก็พูดตรงๆอ่ะว่ามันมีการ acting อ่ะมันมีการแสดงรวมถึงตัวผมด้วยแต่ตัวผมเนี่ยเอาใจเข้ามาด้วยก็ไม่ได้ผิดนะครับทุกคนที่เข้ามาคือมีการแสดงไม่ว่าจะเป็นเพื่อนกี่คนกี่คนต่างช่องต่างชาติผมอ่ะทุกคนพอมันเข้านู่นอ่ะ คุณก็ต้องมีมีการแสดงที่มันมันน่ารักมันอะไรเข้ามาเสริมเพื่อให้พวกคุณอ่ะหลงรักใช่เปล่าเพราะสุดท้ายมันก็เออมันคืองานอ่ะในในจอนั้นมันคืองานจริงๆแบบจริงๆผมไม่รู้จะอธิบายยังไงให้พวกคุณแบบให้เพื่อนๆได้ได้เข้าใจอีกแล้ว
งั้นแล้วหลังจากนี้ยังมีงานที่เขาจะต้องมีกลับมาทำไหม
มี confirm ไหมคะว่าแบบแฟนๆจะได้เห็นคู่กันอีก
เดี๋ยวผมพูดคำนี้เหมือนนู่นอีกเหมือนครั้งนู้นผมพูดอะไรไม่มีใครเชื่อเลยว่าผมมีงานจริงๆหรือผมหาแบบงานอะไรให้คนอื่นได้จริงๆผมจะบอกให้เลยนะครับหลายคนที่ เรื่องบางเรื่องเนี่ยผม ก็ไม่ค่อยนี่แต่บางเรื่องผมก็มีศักดิ์ศรีพอนะผมจะบอกให้ว่าใครที่ผมคิดว่าผม มาและให้เขามาเนี่ยเพื่อเพื่อผมคิดแค่เรื่องเงินอย่างเดียวอะ
อ่า
คุณไม่ถามเลยพวกคุณรู้หรือเปล่า ตัวเขายังไม่รู้เลยแต่ไม่เป็นไรนะครับบางงานเนี่ยผมไม่ได้ตังค์นะครับแต่ผมอะพร้อมที่จะยืนข้างๆเขาอะ เพราะว่าเขาพูดไม่ได้เขาอะไรไม่ได้ผมเนี่ยเป็นคนยืนโดยที่ผมไม่ได้ค่าตัวนะแต่ทุกงานเขาได้หมดนะครับนี่คือสิ่งที่ที่พวกคุณกำลังด่าผมอยู่ หรือบางงานเนี่ยที่ถ้าใครไม่สบายใจอยากได้เงินก้อนกันอะเงินผมผมก่อนเองนะผมไม่ได้นะครับในหลายๆตัว
ควานออกก่อนด้วย
ใช่แต่มันคือความสุขของผมพวกคุณไม่ต้องมาพูดว่าผมอะไรนี่คือความสุขที่พวกคุณไม่รู้หรืออะไรอืม
คือเราเราเราทำงานกับเขาเราไม่เคยเอาเปรียบเขาใช่ไหม
เรา
ผมไม่ได้เอาเปรียบเลยครับ ผมพยายามหาสิ่งที่ดีที่สุดให้เขา เพราะว่าเจตนาก็คืออยากมาทำงาน ใช่ไหมเขากำลังอยากหาเงินเพื่อทำนู่นทำนี่ ผมก็ทำให้ดีที่สุดแล้ว ถึงตัวผมจะไม่ได้อะไรในบางช่วงดังอะไร แต่ผมต้องมารับนู่นรับนี่ แต่ก็ไม่เป็นไรใช่
แน็กจริงใจอะไรขนาด
ทุ่มเทมากอะค่ะ
คนถามเด็ก
บางงาน
ชอบ
เลยว่าทำไมแบบ
บางงานไม่เอาค่าตัวอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมข้าถึงเป็นคนจริงใจขนาด
เฮ้ย ผมเป็นงี้มานานแล้ว ผมเป็นงี้มานานแล้ว ผมเคยต้องชดใช้อะไรมามากมายหมดตัวผมก็เคยทำมาแล้ว มันจะเกิดขึ้นอีกผมก็ไม่กลัวอยู่แล้วใช่
สักครั้งมันจะเป็นอะไรไป ก็
อีกสิบครั้งก็ไม่เป็นไร
แน็กแล้ว
<laughs> ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าคือผมมีความสุข และผมยังย้ำอีกคำเดิมนะครับว่าไปมีอะไรก็มาลงที่ผม แล้วผมจะย้ำว่า ผมยังเดาไม่ได้ว่าข้างหน้าเป็นยังไง ผมยังพูดไม่ได้ ตัวผมเองยังไม่รู้เลย เพราะนี่มันคือเรื่องจริง มันคือเรื่องจริงผสมการแสดงด้วย ใน พี เค มันก็มีการแสดงบ้าง แต่นี่คือเรื่องจริงของผมที่ผมเป็น ผมพูดจริงเพราะพวกคุณอยากให้ผมพูดจริง พอผมไม่พูดจริงพวกคุณก็มาด่าผม เออ แต่ผมก็พูดจริง
ถ้าวันข้างหน้ามันไม่ได้เป็นอย่างที่หลาย ๆ คนคาดหวังหรือแน็กเอง
อืม
อาจจะมองภาพบางอย่างไว้อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
เราจะเสียใจไหมอะ
ก็ร้องไห้ดิ ก็ร้องไห้ไปด้วยกันดิ แค่นั้นเอง เออ
ไม่หรอ
ก็ร้องไห้ไปด้วยกันดิ เออโอ้โห
ก
เรื่องเล็กน้อย
จะไลฟ์ป่ะ
อ่าฝากถึงแฟน
ธรรมดาธรรมดา
จะไลฟ์ร้องไห้ป่ะ
อะไรนะ
จะไลฟ์ร้องไห้ป่ะ
จะอะไรร้องไห้ไหมเนี่ย
ไลฟ์ร้องไห้ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่สุดของผมจริง ยี่สิบ ปีผมไม่ได้ร้องไห้ออกมาบ่อย หรือแทบไม่เคยเลย มันมีเบื้องหลังเลยเยอะมากมายครับผมใช่
อ่ะฝากถึงแฟนๆที่เขาอาจจะติดตามช่วงนี้แล้วเขาเครียดไปตามกับเราอะไร
อืม
หรือเป็นห่วงอะไรเงี้
ดี
เป็นห่วงอ่ะฝากบอกแฟนๆหน่อยอ่ะกระจายข่าวให้อ่ะ
ยค่ะ
เครียดไปด้วยกันนะครับ มีความสุขไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ผ่านทุกช่วงเวลาไปด้วยกันนะครับ เนี่ยเพราะว่าผมเอาความรักมาเล่นในออนไลน์แล้ว ทุกคนก็เห็นไปด้วยกัน ผมก็อยากให้ทุกคนได้เห็นไปด้วยกัน ตัวผมก็เป็นยังไงก็ด่าได้ ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ด่าผมได้ ผมไม่ฟ้องใครอยู่แล้ว ผมไม่เคยฟ้อง แต่บอกเลยว่าอย่าไปด่าคนอื่น อย่าไปด่าคนอื่นนะครับ ถึงเขาจะเป็นคนต่างชาติ ผมย้ำจำคำจากปากผมไว้นะครับ ด่าผมเถอะผมไม่เคยฟ้องใครอยู่แล้ว แต่อย่าไปด่าคนอื่นนะครับ ผมจะย้ำคำนี้จริงๆ การฟ้องมันน่ากลัวมาก แล้วพวกคุณต้องมาชดใช้โดยที่แบบ บางคนมารักผมแล้วก็ไปด่าถึงโยงถึงคนอื่น ผมบอกเลยว่าหยุดตอนนี้นะครับ ระวังไว้ เพราะว่าพวกคุณจะโดนฟ้องโดยไม่รู้ตัว ไม่คุ้ม ฟ้องมาพวกคุณก็ป่าวประกาศไม่ได้ ไม่คุ้ม <laughs> มีอะไรอยากด่าใครมาลงที่ชาลีนี่ พร้อมรับตลอดอยู่แล้ว
เอานะนะพี่ขอถามนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องอย่างอื่นเนาะเออหลายคนชมว่าช่วงนี้แบบว่าเป็นแน็กร่างทองของแท้
อื <laughs> มอืม อืมอืม อืมอืมอืม
เออรู้สึกไงบ้างแบบหล่อ
ดีครับ
อะไรเงี้ยหล่อแบบกล้ามใหญ่กล้ามโต
ก็ โอ้โห ขอบขอบคุณทุกคนมากจริงคือคือมาเรามายิ้มแย้มกันบ้างขอโทษด้วยนะครับ ถ้าพูดอะไรไม่ถูกใจใครไปเมื่อกี้ก็ขอโทษจริงแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมมีมีคนเกลียดก็ต้องมีคนเกลียดมากขึ้น
ไม่หรอกอ่ะทำไมหล่ออ่ะทำไมหล่อ
<laughs> ไม่เป็นไรก็คือคือหล่อขึ้นก็ต้องบอกเลยว่าเพราะแต่งหน้าทำผมนะครับ
แต่ก่อนหน้านี้เราจะไม่ยอมฉีดสเปรย์ฉีดอะไรเลยถูกปะ
แต่งหน้า ไม่ยอมเลยไม่ยอมเลยครับ
แป้งเพิ่มโดนหน้าแน็กไหม
เพราะเราโอ้แพ้
ผมว่าก็จะหยุดอยู่เหมือนกัน คือคือไม่หยุดหรอก ผมอยากจะ ปรับการทำงาน ผมแพ้คือหลายคนรู้อยู่แล้วว่าผมแพ้สเปรย์แพ้เครื่องสำอาง แต่สิ่งที่ผมทำคือ สี่สิบห้าวันเนี่ยผมกินแก้แพ้ดักไว้ก่อนทำงาน แล้วก็ดักกินตลอดเมื่อกี้ก็ต้องกินตลอดนะครับ มันก็เป็นอะไรที่ต้องแลกกันมาแลกกันมาเนี่ยแหละ แต่ว่าสุดท้ายก็คือถ้ายังอยากอยู่ก็ต้องรักษาสุขภาพให้ดี เพราะไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆที่เรามองมันอาจจะลามไปถึงก็ได้ เดี๋ยวรอวันที่มันขึ้นหน้า ผมก็ได้หยุดงานแล้ว <laughs> ครับผม
ไม่จะโชว์ได้โชว์กล้ามอีกไหมคะงานแบบ
เนี่ยวันนั้นนะผมกำลังจะโชว์กล้ามเลย ผมกำลังเริ่มโชว์กล้ามอยู่ สามสี่ วันนะครับผม แล้วก็มีไอ้อันเนี้ยมาให้ผมได้หยุดโชว์ เสียดายจริงๆเลย
อ๋อเนี่ยแสดงว่ามันเพิ่งขึ้นเหรอแน็ก
เพิ่งขึ้นเพิ่งขึ้น ถ้าเพื่อนๆเห็นผมยังถ่ายวิดีโอที่แบบว่านับวันถ่ายจากจอจริงๆให้มันเห็นเลยว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ แล้วผมแบบผมลดน้ำหนักโหดมากในในวันเดียวครับ ตอนนั้นผมอ้วนอ้วนหุ่นเพจเลย แล้วผมก็ใช้วิธีแบบของผมอะที่ว่าลดแบบโหดตึ้มเดียว แล้วก็ตั้งใจว่าจะถ่ายให้เห็นทุกวันก็ถ่ายอยู่ได้สามวันไอ้นี่มันก็พึบขึ้นมาเลยครับผม
อาการแพ้ที่มันเป็นบ่อยๆค่ะมันมีผลกับงานแน็กไหมอ่ะ
มีครับมีแน่นอนผมใส่แต่เสื้อปิดคอ เพราะว่ามันมันบางทีบางคนดูมันก็น่าเกลียดมากเลยนะครับบางทีเราส่องกระจกแล้วก็รู้สึกว่าแบบเห็นบางคนบอกว่าที่เป็นอย่างเงี้ยเขาบางไอ้สิวสเตียรอยด์นะที่ว่าแบบได้ทดลองใช้ของแล้วมันมันหายยาก เพราะว่ามันด้วยการสะสมของหลาย ๆ อย่าง ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ตัวเร่งขาวตัวนู่นนี่สเปรย์ผมทุกวันอ่ะมันแพ้มันแพ้ทุกวันแล้วเรากินยาดักมันไว้พอวันหนึ่งมันทนไม่ไหวมันก็ปะทุออกมา บางคนเครียดนะครับผมเพราะมันเป็นเยอะมากแล้วมันมันน่ามันน่าเกลียดนะเวลามองอะไรเงี้ยแต่ตัวผมก็คือย้ำว่า ก็ดีนะ ผมให้เลือกนะครับ ตอนนี้เลยนะเอากูเอาเป็นเพราะผมไม่เคยเป็นมาก่อน แล้วผมก็ส่องกระจกทุกวันแล้วก็รู้สึกว่าว้าวแม่งน่าเกลียดชิบหายเลย แล้วก็ยิ้มให้รอยพวกนี้มัน แล้วก็ในการที่ว่าเราทำงานกำลังดีชีวิตกำลังดีเนี่ยมันต้องมีอะไรที่ที่มาเบรก
ก็จะ
อุปสรรคที่ทำให้ลำบากขึ้นมาก จากที่เราได้ถ่ายงานแม้แต่เป็นคอวียังไม่ได้เลย
แต่อันนี้หาหมอแล้วใช่ไหมแน็ก
หาแล้วหาหลายที่แล้วครับ ก็คือเขาบอกว่าสุดท้ายต้องปล่อยให้มันได้ได้หายไป ด้วยความซวยก็คือตอนแรกหาบางที่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้ คือบางที่มันไม่ใช่เฉพาะทางจริงหรืออะไรเงี้ยด้านให้สเตียรอยด์มาทาอีกไอยาที่มันผสม มันเลยพึบขึ้นมาอีกก็เลยเป็นว่าการรักษามันก็คือพักผ่อนครับ
อืม
นอนให้เพียงพอแล้วก็หยุดใครแพ้อะไรนะครับ วิธีง่ายนิดเดียวเลี่ยงจากสิ่งนั้น มันก็จะหายมันก็จะดีขึ้นเอง แต่ว่าสุดท้ายมันก็คุณก็ต้องยอมรับในแผลเป็นที่มันจะขึ้นแล้วก็ต้องรักษามันไป มีทั้งหลายคนเป็นเราก็ต้องเป็นแบบเขาได้เหมือนกันนั่นแหละ
ออกมาค่ะปิดท้ายฮาฮาหลายคนอ่าบอกว่าหล่อแพงแพงกี่บาท
ผมเหรอ
ใช่แพง
ห้าบาท
ทำไมห้าบาทอ่ะ
ห้าบาท ไม่แน่ตลกตลกบางวันก็มีสาระบ้างบางวันก็ไม่มีสาระบ้างก็
แต่หล่อแพงไหมยอมรับไหมหล่อแพง
ไม่แพงมากหรอกครับผม
ซื้อได้เหรอ
ไม่ได้ซื้อหล่อหล่อตลกไปนั่นแหละครับ ขอขอได้ความรักจากเพื่อนๆก็ดีใจน่ารักพอละครับผม
เอาเมื่อไหร่จะจัด fan meeting นะคะอ่ะแฟนๆถามเลยเนี่ย
อืม อ้าวก็แบบไม่รู้จะเริ่มเมื่อไหร่แต่ว่าคือใจก็อยากจัดมากนะครับผมก็ไม่รู้ว่าพอจัดจริงจะมีคนมากี่คน แต่ว่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าจัดทั้งทีเนี่ยผมก็อาจจะทำให้คือด้วยด้วยการการจัดของผมเนี่ยไม่อยากจัดให้มันดูแบบเล่นๆเล็ก
ป้า
ๆอะไรเงี้ยจัดทั้งทีเนี่ยคือ อยากให้มันแบบสนุกคนมาแล้วมันต้องได้ครบรสชาติสนุกแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ไม่คิดตังค์ด้วยนะครับผมในครั้งแรกผมผมไม่รู้จะคิดทำไมผมว่าเดี๋ยวหาอะไรมาแล้วก็มาแจกแจกเพื่อนๆออกมา ก็ย้ำเหมือนเดิมนะ fan meeting ของผมก็คือตอนกลับช่วยเก็บขยะพอแล้ว <laughs> เออใช่
นี่เราจะลงทุนให้มาดูฟรีเลยเหรอคะ
ดูฟรีผมต้องบอกว่าผมมีอะไรต้องต้องตอบแทนหลายคนมากที่ที่สนับสนุนเรานะครับ ผมมีวางแผนที่ว่าเดี๋ยวผมจะต้องไลฟ์แจกของแจกของอะไรอีก แต่เนื่องจากกฎ TikTok มันแรงมาก มันไม่สามารถพูดจำว่าแจกให้ได้เด็ดขาดเลยนะครับ หรือว่าถ้าไม่ปักตะกร้าคุณก็แจกของไม่ได้ช่องคุณจะหมดการทำงานเดี๋ยวผมอาจจะต้องย้ายเข้าไปใน Facebook เพราะ Facebook ปิวไม่เป็นไร <laughs> ช่องทางหากินเราตอนนี้คือ TikTok นะครับผมก็คือให้ให้มันบินบินสลับกันไปสลับกันมาอะไรเงี้ยก็ว่าเดี๋ยวจะหาวันที่ว่าผมอยากอยากคืนคืนบางสิ่งให้เพื่อนจริงๆ ใครที่ช่วยสนับสนุนเนี่ยคือบางคนมีตังค์อยู่แล้วไอ้วันที่ผมแจกเนี่ยก็คือเข้ามาดูมาเป็นกำลังใจพอแต่ไม่ต้องไม่ต้องมาลุ้นกัน เอาเป็นว่าใครที่แบบว่าเราอยากให้แจกได้เป็นคนที่ใช้จริง ๆ คนที่อะไร ผมไม่รู้ว่าผมจะไปมูลนิธิไหนนะครับ ตอนนี้ผมผมผมไม่ค่อยเชื่อในหลาย ๆ ที่เพราะผมก็อยู่กับมูลนิธิมาตั้งแต่เด็กแล้ว เราเห็นทั้งเบื้องหลังเบื้องลึก บางมูลนิธิก็รวยกว่าผมชิบหายไว้ว่าเยอะแยะมากมายก็มี ผมไม่ได้พูดผิดนะครับ บางมูลนิธิก็ดีมากๆ สิ่งที่ผมชอบทำตั้งแต่เด็กคือไปกับพวกพี่ๆที่เขาเป็นนักร้องดนตรีเขาชอบขี่มอเตอร์ไซค์กันไป ให้มันถึงจุดจริง ๆ ที่มีคนลำบากมากๆ ไปถึงหมาแมวที่มันอดข้าวจริงๆไปถึงคนที่มันเอ้ยไม่ใช่คนพูดที่ขอโทษที่พูดมัน ถึงคนที่เด็ก ๆ ที่แบบว่าไม่มีจริง ๆ อันนั้นนะมันเป็นความสุข แต่ว่าถ้าผมตอนนี้คือความสุขคือทุกคน <laughs> ช่วยอุดหนุนสินค้าที่มันไม่ใช่สินค้าผมนะผมได้ค่าตัวบ้างไม่ได้ค่าตัวบ้างอะไรเงี้ยได้เปอร์เซ็นต์บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากคืนก็คือคืนคนคนดูคนที่ช่วยอุดหนุนเรานั่นแหละผมก็จะคงจะเลือกของที่มันน่ารักน่ารักมาแจกเลือกของที่ได้ใช้จำเป็นมาแจกเผื่อหลายคนจะได้ไปใช้จริงๆไปอะไรก็คงเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับ